พระเมตตารินหลั่งดังสายทาน พระเกียรติยศเพลิดเพร้วดังแสงทอง พระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าไทยทั้งผอง
ด้วยแรงศรัทธาและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ชมรม Change Together Indy Team by มาดามหยก ขอน้อมนำแนวพระราชปณิธาน มาเป็นพลังใจในการสืบสาน รักษาและต่อยอดคุณค่าทางศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมไทยให้รุ่งเรือง คู่แผ่นดินสยามตราบนานเท่านานค่ะ
ค่ะนะคะนี่เป็นขบวน Indy Team นะคะ Change Together เปลี่ยนไปด้วยกันค่ะ by มาดามหยกค่ะ
เคลื่อนตัวเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขบวนจากชมรม Change Together Indy Team by มาดามหยกนะคะ
ค่ะ
ขบวนจิตอาสาแห่งพลังความดีที่หลอมรวมผู้คนจากทุกเพศ ทุกวัย และหลากหลายอาชีพทั่วประเทศค่ะ รวมก้าวไปด้วยหัวใจด้วยกันก้าวล้ำนำสมัยไม่ก้าวร้าว เปี่ยมด้วยความเสียสละอุทิศตนเพื่อสังคม และมุ่งมั่นทำความดีเพื่อแผ่นดินไทย
ค่ะทุกท่านคะขบวนนี้นะคะเรามีการน้อมเทิดพระเกียรติ แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระพันปีหลวงนะคะผู้ที่ทรงเปี่ยมด้วยพระเมตตาและพระปรีชาสามารถในด้านศาสนา ศิลปะและวัฒนธรรมไทย ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความงดงามของการสืบสานผ้าไทย ให้ปรากฏแก่สายตานานาชาติ ได้เห็นถึงอัตลักษณ์แห่งความอ่อนช้อยวิจิตรและก็ทรงคุณค่าของชนชาติไทยอีกด้วยค่ะนี่ก็เป็นของชมรม Change Together Indy Team ค่ะ by มาดามหยก มงคลคชสารนะคะ นี่เป็นคอนเซปต์ของขบวนค่ะ
ต้องบอกว่ามีมาดามหยก
ใน มี ดาราที่เราชื่นชอบไหมคะ
ค่ะ
มีใครบ้างคะ
นี่ คุณไก่นะคะ
พี่ไก่นะคะ
คุณไก่วรายุทธนะคะ
ใช่ค่ะ
มีมาดามหยกนะคะ อยู่บนขบวนด้วยกระทงด้วยนะคะ
นะน้องก้าวไหมคะ น้องก้าว่
ใช
ใช่ไหมคะ
ว้าว
มีน้องอะไรอีกบ้างนะคะ คอมเมนต์มาบอกเราด้วย
ได้สามารถคอมเมนต์มาบอกได้ ตอนนี้ขบวนที่เท่าไหร่แล้วคะพี่อุ้ย
ค่ะ เป็นขบวนที่ 9 แล้วค่ะ Change Together มา by มาดามหยกนะคะ
ขบวนที่ 9 แล้ วนะคะ
พี่เอ ศิลปินดารานะคะ ชื่อท่านใดบ้างคะ
อ๋อ นี่พี่ไก่เหรอคะ
ใส่หัวอย่างเดียวนะคะ
พี่ไก่ใช่ไหมคะ พี่ไก่วรายุทธโอ้โห แปลงโฉมจนจำแทบไม่ได้เลยนะคะ สวยมาก
สวยงามนะคะมาพร้อมกับ
สวยงามมากจริงๆ
หนุ่มๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ
หนุ่มหล่อนะคะ สาวสวย
สาวสวยและ
มากมายนะคะ
มีมาดามหยกด้วยนะคะ ร่วมนั่งขบวนในครั้งนี้
ค่ะ
มาด้วยธีมสีทองค่ะ พี่อุ้ย ต้องบอกว่าขบวนนี้เนืองแน่นด้วยหนุ่มหล่อสาวสวยนะคะจริงๆ
ค่ะ นะคะ เนี่ยนะคะ เป็นขบวนที่ 9อะค่ะ ท่านนายกเทศนะคะ ท่านนายกหน่อยของเราก็เข้าไปทักทายนะคะ
มาดามหยกค่ะ
มาดามหยกค่ะ
มีการมอบเกียรติบัตรนะคะพี่อุ้ย
อะไรนะคะ
น่าจะเป็นการมอบเกียรติบัตรค่ะ สวยงามจริงๆเลยนะคะทุกท่าน
นะคะ บนมงคลคชสารนะคะ นี่เป็นคอนเซปต์ของขบวนกระทงใหญ่ ของขบวนที่ 9 นะคะ Change Together My by มาดามหยกนะคะ
ล้านดวงใจ ห่วมเป็นหนึ่ง ให้จะมาฮักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน ก่อนเคยทักทายส่งยิ้มให้แก่กันกลับกลายเปลี่ยนผันมองกันเป็นศัตรูเพียงแค่ความคิดที่มันบ่ตรงกันแต่บ่ได้หมายความต้องจุดไฟมาต่อสู้แผ่นดินนี้บรรพบุรุษเฮาแลกมาด้วยเลือดเนื้อเพื่อลูกหลานจงย้อนดูเพราะความสามัคคีจึงมีแผ่นดินมีชาติบ่แบ่งแยกบ่แบ่งสีจึงรวมเป็นแผ่นดินไทย ล้านดวงใจ ห่วมเป็นหนึ่ง ให้จะมาฮักคนไทยเท่าคนไทยด้วยกัน เพราะเป็นคนไทยจะไปให้ไผมาดูหมิ่นเพราะเฮาหมดจบสิ้นความสามัคคีจะเหนือกลางใต้ตะวันออกตะวันตกหรือจะอีสานเฮาทั้งหมดคือน้องปี้ต่างคนต่างคิดอันนี้บ่ผิดไอ้ยังแต่ต่างคนต่างจังต่างหันหน้าหนีสู้เอาปัญหามาร่วมกันแก้เปิดใจร่วมกันแชร์เพื่อปัตภี ล้านดวงใจ ห่วมเป็นหนึ่ง